ลุกขึ้นสู่ความงามทั่วแดนดิน บินบินบินปีกลายพลอยลั่นน้อยลม แต้มโลกมนให้พ้นเศร้าระงม บินเหนือปัก ตมมากมายพายพนา เราคือผีเสื้อน้อยมีวิญญาณนักสู้ คอยมารวมหมู่เพิ่มพลังชีวิตชีวา อดทนต่อสิ่งบีบคั้น อดกลั้นอุปสรรคนานา ด้านลมห่มฟ้า ด้นหาเส้นทางใฝ่ฝัน
อ้าวนะเรามาฟังธรรมะกันต่อไปนะ มาฟังกันต่อไป เอาเรามาดูพระไตรปิฎกเล่มที่ สี่ข้อที่สิบห้านะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ดวงตาญาณปัญญา นะวิทยาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่านี้ทุกขอริยสัจนะนี่คือทุกขอริยสัจคือความไม่สบายใจในเหตุการณ์ต่างๆเรียกว่าทุกขอริยสัจนะ อันนี้คือ มันมีความไม่สบายใจไม่พอไม่ชอบใจนะไม่สุขใจ นะในเหตุการณ์ต่างๆเรียกว่าทุกขอริยสัจนะ ไม่ว่าจะกับสภาพในใจในกายในเหตุการณ์ใดๆอันนี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ นะพระพุทธเจ้าก็ได้เห็นอ๋อ ทุกขอริยสัจ ทุกที่ทุกที่สุดในโลกเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บ และทุกข์ที่เป็นเหตุเชื่อมโยงให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนะก็คือทุกข์ใจนี่เอง นะความไม่พอใจไม่สบายใจนะก็คือทุกข์ใจนี่แหละนะในเหตุการณ์ต่างๆนะนี่เรียกว่าทุกขอริยสัจนะอันนี้คือทุกขอริยสัจ นะต่อไปก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลาย ดวงตาญาณปัญญาวิทยาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่า นะทุกขอริยสัจนั่นแหละควรกำหนดรู้นะอันนี้แหละที่ควรกำหนดรู้ ต้องอ่านดีๆแต่ละวันแต่ละวันควรกำหนดรู้แต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละวินาที นะควรกำหนดรู้ทุกขอริยสัจ นี่คือสิ่งที่ควรกำหนดรู้นะ ทุกขอริยสัจนี่แหละควรกำหนดรู้ เพราะฉะนั้นจะต้อง กำหนดรู้ให้ได้นะ หมายรู้กำหนดรู้ให้ได้ว่ามีไหม ความไม่สบายใจของเราที่มีกับ เหตุการณ์ต่างๆที่มีกับสภาพในใจในกายในเหตุการณ์ต่างๆนะพระพุทธเจ้าโอ้โหทึ่งเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนทั่วไปในโลกเนี่ยรวมทั้งท่านเองด้วยในยุคที่ท่านเกิดมานั้นยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้กำหนดรู้อันนี้เลยไม่ได้ใส่ใจอันนี้เลยไม่ได้ไม่ได้รู้ชัดอันนี้ ไม่ได้รู้ชัดอันนี้ นะไม่ได้รู้ชัดว่าอันนี้คือ นะไม่ได้รู้ชัดอันนี้นะ นะไม่ได้รู้ชัดอันนี้ อ่านะ พระพุทธเจ้าท่านได้ชัดเจนนะท่านได้ชัดเจน นะ พระพุทธเจ้าในท่านชัดเจนในเรื่องของว่า แต่ก่อนคนจะไม่ได้กำหนดรู้อย่างนี้ไง แต่ก่อนคนไม่ได้กำหนดรู้อย่างนี้นะเขาไปกำหนดรู้อย่างอื่น นะ เขาไปกำหนดรู้อย่างอื่นเขาจะไปกำหนดรู้ทุกข์นี่เขาก็จะไปกำหนดว่าร่างกายทุกข์นี่คือทุกข์ที่สำคัญที่สุด นะเหตุการณ์ ทุกข์เหตุการณ์ไม่ดีคือทุกข์ที่สำคัญที่สุดเขาจะไปกำหนดอย่างนั้นนะ นะแต่พระพุทธเจ้าบอกโอ้โหพอท่านมาตรัสรู้บอกไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่เหตุการณ์แต่ตัวจริงที่มันโอ้โหยอดเยี่ยมที่สุดเลยคือทุกข์ใจที่มีกับสภาพในใจในกายในเหตุการณ์ต่างๆต่างหากที่เราต้องกำหนดรู้ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ว่านี่มันคือทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดนะเราจะเป็นเหตุแห่งทุกข์สืบเนื่องต่อไป และเหตุมันอยู่ที่ไหน เหตุมันอยู่ที่ไหนวิธีดับทุกข์เป็นอย่างไงสภาพดับทุกข์เป็นอย่างไงอันนี้ต่างหากเล่านะที่จะต้องกำหนดรู้ ท่านเริ่มชัดขึ้นมาท่านก็โอ้โห นี่คนทั่วไปเขาไม่กำหนดรู้อันนี้เนาะเขาไม่เรียนรู้อันนี้เนาะแต่จริงๆตัวนี้มันสำคัญที่สุดในโลกนะพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญของสิ่งนี้ที่สุดในโลก และสำคัญที่ ยอดเยี่ยมที่สุดไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่า นะไม่มีอะไรสำคัญยิ่งกว่า ท่านจึงตรัสว่านี่ ดูกราภิกษุทั้งหลาย ดวงตาญาณปัญญาวิทยาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาก่อนว่านี่ทุกขอริยสัจนะนี่แหละคือทุกขอริยสัจ นะทุกข์ใจ ไม่น่าเชื่อว่าทุกข์ใจเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ขนาดนั้นนะ ทุกข์ใจ ที่มีกับสภาพกายสภาพเหตุการณ์ต่างๆหรือแม้แต่สภาพที่อยู่ในจิตใจ นะนี่คือทุกขอริยสัจ นะ นี่คือทุกขอริยสัจ นะ เนี่ยพระพุทธเจ้าโอ้โหพอท่าน ตรัสรู้เสร็จปุ๊บนะท่านตรัสรู้เสร็จปุ๊บแล้วก็ท่าน โอ้เข้าใจชัดเจนแล้วท่านก็ สอนปัญจวัคคีย์ว่า นี่ เมื่อวานนี้ใช่ไหมที่อาจารย์ได้พูดถึงพระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ ทั้งห้าในประเด็น ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรประเด็นแรกทางตรงสองด้าน นะด้านกามสุขาลิกะกับด้านอัตตกิลมัฏฐะใช่ไหมกามสุขาลิกะในกามทั้งหลายนี่นะสุขลวงในกามทั้งหลายคือสุขลวงในชั่วสุขลวงในดีทั้งหลาย นะสุขลวงเนี่ยเป็นรากเหง้าของทุกข์จริง นะจนต้องโอ้โหติดสุขลวงจนละเมิดศีลทางกายทางวาจา พอได้ปุ๊บก็ พอลดละเลิกได้ก็ไม่ละเมิดทางกายทางวาจาก็เหลือเป็นอัตตาอยู่ข้างในละกามเนี่ยมันละเมิดไปข้างนอกอัตตามันยังมีอาการอยู่ข้างในอัตตกิลมัฏฐะเป็นรูปภพอรูปภพมันยังมีอาการอยู่ข้างในโอ้โหถ้าก็ยังพบอีกอาการอยู่ข้างในก็ยังเป็นทุกโขนะ โอ้ทุกข์มากโขเลยเคยได้ยินไหม <laughs> ทุกข์มากโขเลยนะมันจะทุกข์มากโขเลยนะถ้ายังเหลืออาการรูปภพนะอาการ ชัดเจนอยู่แต่ไม่ละเมิดทางกายทางวาจานี่ก็ยังเป็นทุกโขอยู่นะแม้แต่เป็นอรูปภพอาการเล็กๆนะ ที่ไม่ชัดเจนเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีเหมือนอยากจะได้ดังใจหมายอยากจะเสพสุขลวง ในชั่วในดีแง่นั้นเชิงนี้ดังใจหมายอยู่แต่เหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีมัน เล็กๆเนี่ยก็ยังทุกโขอยู่เลยนะ ท่านยังตรัสว่า แม้น้อยก็เหม็นมากแม้น้อยก็เหม็นมากเนี่ยมันทุกโขอยู่ นะมันก็ยังทุกข์มากอยู่ทุกโขอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะมันยังทุกข์มากทุกโขอยู่เลย นะ ท่านก็ให้กำจัดออกนะสรุปแล้วกามในชั่วกามในดี ที่ต้องละเมิดศีลทางกายทางวาจาก็ต้องกำจัดออกไป นะจนไม่ละเมิดทางกายทางวาจาเป็นอัตตกิลมัฏฐะก็ต้องกำจัดออก ยังเป็นอัตตาเป็นตัวตนที่อยู่ข้างในนะเป็นตัวตนที่อยู่ข้างในเป็นอาการรูปภพอรูปภพ แม้ไม่แสดงทางกายทางวาจาแต่ยังมีสุขลวงทุกข์จริงอยู่ ยังมีความไม่แช่มชื่นเวลาไม่ได้ดั่งใจหมายอยู่ นะยังไม่เบิกบานไม่แจ่มใสไม่แช่มชื่นนะยังมีอาการไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายสรุปแล้วอาการไม่ดีในใจอาการรู้สึก มันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีอ่ะ มันทรมานมัน ไม่สบาย นะมันไม่เบิกบานแจ่มใสเต็มที่ นะอย่างนี้เป็นต้นนะมันยังมีอาการที่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีในใจเราอยู่ ซึ่งอาการที่น่าได้น่าเป็นน่ามีในใจคืออิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลในทุกสถานการณ์นั่นต่างหากที่ดีที่สุด นั่นต่างหากที่ดีที่สุด นะจริงที่สุดดีที่สุดอยู่ตรงนั้นต่างหากอย่างนี้เป็นต้นนะ นะเพราะงั้นเราก็ต้องดูว่าเออมันมีอาการที่ออกไปจากความ อิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลไหม ความรู้ความตื่นความเบิกบานไหมถ้ามันออกไปจากนี่มันผิดศีลแน่นอน แล้วมัน ผิดศีลเพราะมันอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้ล่ะ มันอยากได้อะไรแล้วมันไม่ได้นั่นแหละพระพุทธเจ้าตรัส อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์เราจะได้อ่านแล้วก็ได้กำจัดมัน มีไหมที่เราอยากได้ดั่งใจหมายแล้วมันไม่ได้แล้วเราก็ไม่แช่มชื่น แต่ถ้าเราไม่อยากไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วเราก็ไม่ได้แล้วเราก็ยังแช่มชื่นอยู่ได้โอ้โห พอเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ทั้ง นะกรรมที่แต่ละชีวิตได้รับนะทั้ง รับแล้วก็หมดไปทั้งกรรมของวิปลาสสี่ นะกรรมของวิปลาสสี่กรรม ของไตรลักษณ์อย่างนี้เป็นต้นนะชัดเจนแจ่มแจ้งเลยจนโอ้โห ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจก็เบิกบานแจ่มใสไร้กังวลได้มันก็โอ้โหสุดยอดแล้วพ้นทุกข์ ศีลเต็ม แบบนี้เรียกว่าศีลเต็ม แต่ถ้ามันแน่ไม่ได้ดั่งใจแล้วก็แม่ มัน ตรงกันข้ามแหละนะ มันมันเป็นสภาพที่มัน มันทุกข์ใจทรมานใจไม่พอใจไม่แช่มชื่นในใจนะนะ อึดอัดฟุ้งซ่านหดหู่ซึมเศร้ากลัวกังวลระแวงหวั่นไหวไม่สดชื่นไม่แช่มชื่นในใจเนี่ยอันนี้ผิดศีลแล้ว ผิดศีลแล้ว เคยผิดศีลบ้างไหม นะแล้วเป็นไงสบายไหม ทุกข์เนาะน่าได้ไหม ผลของการผิดศีลน่าได้ไหมไม่น่าได้เลยใช่ไหม เราเคยถูกศีลไหม น่าได้ไหมน่าได้กว่าเนาะเห็นไหมถูกศีลนี่น่าได้น่าเป็นน่ามีกว่า ผิดศีลนี่ไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเลยนะผิดศีลเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีถูกศีลเนี่ยโหผลในใจนี่น่าได้น่าเป็นน่ามีก็เยอะเลยนะ ถูกศีลในถึงขั้นล้างสุขลวงทุกข์จริงได้ นะสุขทุกข์ชอบชังอยากได้ดังใจหมายโอ้โห ล้างได้มีความยินดีแม้ไม่ได้ดังใจหมายอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลได้ในสุดยอดศีลที่สมบูรณ์ นะ ไม่ได้ดังใจหมายก็สุขใจได้ได้ดังใจหมายก็สุขใจได้ นะสุขสบายใจไร้กังวลได้ยินดีได้ทุกสถานการณ์นี่คือศีลที่สมบูรณ์ นะแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง <laughs> แต่ศีลนี้ช่างยากเหลือเกินพะยะค่ะ <laughs> ไอ้ได้ดังใจหมายแล้วชื่นใจได้ดิรู้สึกจะไม่ยากเท่าไหร่พะยะค่ะ <laughs> ยินดีได้ ชื่นใจได้พอใจสุขใจได้เวลาได้ดังใจหมายรู้สึกจะไม่ยากเท่าไหร่พะยะค่ะ แต่ไม่ได้ดังใจหมายนี่สิพะยะค่ะ จะให้ ชื่นใจชอบใจสุขใจยินดีเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลได้ โอ้มันรู้สึกยากเหลือเกิน นะ จะยินดีในอุเบกขาได้ไม่ว่าจะถูกศีลผิดศีลยินดีในอุเบกขาก็ได้ยินดีในการยึดอาศัยก็ได้ยินดีในการยึดใช้เวรใช้กรรมก็ได้ดีก็ยึดอาศัยร้ายก็ยึด ชดใช้ไป นะยินดีในการชดใช้ไปแล้วก็ดับไป ทั้งดีทั้งร้ายแหละสุดท้ายก็ดับไปนะก็ยินดีในอุเบกขายินดีในการยึดอาศัยก็ได้ยินดีในการ ชดใช้รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นก็ได้ นะสุดท้ายก็ดับไปก็ยินดีใน อุเบกขายินดีในเอาประโยชน์ในแต่ละสถานการณ์ได้ อ่าแต่มันแม้มันจะยากข้าน้อยก็ต้องฝึกเนาะอ่า มันก็ต้องฝึกแล้วนะเราก็ต้องฝึกแล้วนะ นะมันยากแค่ไหนก็ต้องฝึกเอาพระพุทธเจ้าก็ว่างั้นนะ แม้เราจะบอกว่ายากจังพะยะค่ะยากจังพะยะค่ะ แต่เราก็ต้องฝึกเอา นะ ฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะได้ไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะได้ไปเรื่อยๆ เคยได้ บ้างไหมล่ะ เออแล้วได้มากขึ้นจากเดิมบ้างไหมก็ได้มากขึ้นใช่ไหมนั่นไงการปฏิบัติศีลที่ถูกตรงเราก็ได้มากขึ้นอย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆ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  ก็ได้มากขึ้นมากขึ้น นี่แหละเราฝึกล้างกามล้างอัตตาไป พอพระพุทธเจ้าตรัสธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจริงๆธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรยาวนะเนี่ยยาวไปเรื่อยๆนะตั้งแต่เริ่มต้นที่ทางตรงสองด้าน ด้านกามสุขลิกะการเสพสุขลวง ทางกายทางวาจาด้านนอก กับ ไม่ว่าด้านชั่วด้านดีกับอัตตกิลมัฏฐะคือ การไม่เสพด้านนอกและละแต่ยังมีอาการด้านใน เป็นอาการเล็กๆด้านใน น่าเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐะก็ยังเป็นทุกโขอยู่ ยังเป็นทุกข์ที่มากอยู่ท่านก็บอกต้องไม่เอาทั้งสองด้าน นะด้านนอกละเมิดทางกายทางวาจาก็ไม่เอา ด้านในแม้อยู่ในใจก็ไม่เอา นะล้างให้หมดล้างให้เกลี้ยงไม่ต้องมีทางตรงสองด้านโดยมรรคมีองค์แปด และพระพุทธเจ้าก็ได้ขยายรายละเอียดต่อ นะขยายรายละเอียดต่อใน อริยสัจสี่ ว่าทุกอริยสัจก็มี ทุกใจนั่นเองนะทุกอริยสัจก็คือทุกใจที่มีกับสภาพต่างๆทางใจทางกายทางเหตุการณ์นะมันก็จะมีอย่างนั้นนี่คือ ทุกขาอริยสัจ นะ ทุกขสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์แต่ก็อธิบายเหตุแห่งทุกข์คือกิเลสตัณหา ความอยากได้ดังใจหมาย ว่าถ้าได้ดังใจหมายจะสุขใจชอบใจจะเพลิดเพลิน ในอารมณ์นั้นๆนะประกอบด้วยความกำหนัดในอารมณ์นั้นๆเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคืออารมณ์ สมใจอยากอารมณ์ยินดีสุขใจชอบใจที่ได้สมใจอยาก แวบหนึ่งแล้วก็ละลายไปนั่นแหละนะแต่ถ้าไม่ได้สมใจอยากแล้วก็โอ้โห ทุกข์ใจทรมานใจ นะไม่พอใจไม่โปร่งไม่โล่งไม่สบายในใจ นะนั่นแหละ กิเลสตัณหานี่แหละมันทำให้เกิดทุกข์ใจ แล้วก็ทำให้เกิดทุกข์กายทำให้เกิดเรื่องร้ายสืบเนื่องไป นะสภาพดับทุกข์ก็ ทุกขนิโรธทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา นะทุกขนิโรธอริยสัจก็ ตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือ ด้วยมรรคคือวิราคะสละสละคืนปล่อยไปไม่ผัวพัน นะพระพุทธเจ้าก็ ยืนยันว่า สภาพดับทุกข์ก็คือดับเหตุมันเลย ดับกิเลสตัณหาเลยดับความอยากได้ดังใจหมายเลย แล้วถ้ารากเหง้าของความอยากได้ดังใจหมายคือสุขลวง นะสุขลวงนั่นแหละสุขลิกะนั่นแหละคือรากเหง้าของการของการอยากได้ดังใจหมาย เพราะมีสุขจึงมีทุกข์ เพราะมีสุขลิกะจึงมีทุกข์ถ้าไม่มีสุขนี้จะไม่มีทุกข์ จะไม่ถ้าไม่มีสุขลวงก็จะไม่มีทุกข์จริง เพราะฉะนั้นดับที่เหตุมันเลยดับสุขก็ทุกข์หายเลยนะทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องนั้นหายเลย ดังนั้นตัณหานั่นแหละดับโดยไม่เหลือ ก็ ดับตัณหาจะดับตัณหาได้ก็คือจริงๆสุขลวงนั่นแหละดับโดยไม่เหลือ ตัณหาก็จะดับไปด้วยทุกข์จริงก็จะดับไปด้วย ทุกข์ดับไปเลย ละทุกข์ทั้งปวงได้เป็นความสุขเราก็จะยินดีเบิกบานแจ่มใสไร้กังวลที่ทุกข์นั้นดับไป ไม่มีทุกข์แล้วไม่มีสุขลวงไม่มีทุกข์จริงโอ้โหยินดีในอุเบกขา ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ชอบไม่ชังไม่อยากได้ดังใจหมายโอ้ สบายใจไร้กังวลเลยตลอดกาลเลยอะไรเกิดอะไรดับเราก็ไม่ทุกข์เพราะเราไม่ได้มีสุขทุกข์ชอบชังไม่ว่ามันจะเกิดหรือมันจะดับ มันจะเกิดเราก็ ไม่ได้อยากให้มันดับ ก็ไม่มีปัญหานี่เราไม่ได้อยากให้มันดับอยากเกิดก็เกิดไปสิใช่ไหม มันจะดับ เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิด จะมีปัญหาอะไรไหม ก็ไม่มีปัญหามันจะดับก็ดับไปสิเราไม่ได้อยากให้มันเกิด <laughs> มันเป็นอุเบกขาไปหมดไม่ว่ามันจะเกิดแล้วมันจะดับ ว่ามันจะเกิดจะดับเราก็ยินดีได้ตลอดเวลาในเรื่องนั้นเรื่องนั้นนี่เป็นฐานนิพพานเป็นนิโรธ <coughs> นะก็ยินดีไม่ว่ามันจะเกิดแล้วมันจะดับ นะจากนั้น อะไร ควรยึดควรวางซ้อนอีกทีหนึ่ง อะไรควรยึดอาศัยกุศลควรยึดอาศัยเราก็ยึดกุศลไหนที่ทำได้อาศัยได้เราก็ยึดอาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไปเห็นไหมยึดอาศัยสุดท้ายก็ยังดับไปไม่ใช่ตัวใครของใคร ส่วนอกุศลเราไม่ต้องยึดทำ แต่บางทีมันต้องรับเพราะว่ามันเป็นวิบาก <laughs> ผลวิบากที่ไม่ดีมันก็ต้องรับ นะ รับแล้วแต่ใครจะรับมากรับน้อยก็รับตามนั้นตามนั้น เราก็มันเลี่ยงไม่ออกแล้วไม่มีใครอยากได้สภาพไม่ดีหรอกแต่เลี่ยงไม่ออกแล้วก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไป แล้วก็สามารถที่จะ มีความยินดีได้ไม่ต้องมีทุกข์ นะไม่ต้องมีทุกข์ก็ยินดีรับยินดีให้หมดไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ สุดท้ายมันก็หมดไปไม่ใช่ตัวใครของใคร ดีก็ยิ่งออกฤทธิ์ได้มากเพราะไม่ไม่มีอกุศลกั้น แต่แม้ดีออกฤทธิ์ได้มากสุดท้ายดีก็ยังดับไปอีก ได้อาศัยแล้วก็ดับไปอีกนี่แหละเราก็อุเบกขาอย่างนี้ นะอาศัยได้ยินดีอาศัยก็ได้ยินดีให้หมดไปก็ได้มันก็ได้หมดนะชีวิตเนี่ยสุดท้ายก็ดับไป เพราะเราไม่ได้มีสุขลวงทุกข์จริงอะไรแล้วมันก็ไม่อะไรอาวรณ์ในเรื่องไหน นะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสในเรื่องไหนก็ดับหมด เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติด้วยมรรคคือวิราคะ พระพุทธเจ้าท่านบอกด้วยมรรคคือวิราคะ สละสละคืนปล่อยไปไม่พัวพัน มรรคคือวิราคะ นะ วิราคะนี่ก็นี่แหละนะราคะคือการใคร่เสพในสุขลวงนี่แหละในชั่วในดีนี่แหละ คือราคะ นะ สุขลวงในชั่วในดีนั่นแหละคือราคะวิก็แปลว่า นะ มันมีสองด้านด้านชั่วที่สุดกับด้านดีที่สุดนะ นะวินี่เป็นวิเศษสุดกับแย่สุดนะวินี่ แปลว่าสุดๆสองด้านแล้วจะเอาด้านไหนล่ะด้านดีสุดหรือด้านแย่สุดล่ะ <laughs> ด้านแย่สุดก็เสพมันเข้าไป ใช่ไหม ด้านดีสุดก็เลิกเสพมันเลย วิราคะ คลายกำหนัดเลยเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเลยคลายสุขลวงนั้นออกไปเลยคลายเหตุแห่งทุกข์นั้นออกไปเลยด้านที่ดีสุด วิราคะก็คลายสุขลวงนั้นเลย แต่คลายสุขลวงได้ ก็จะต้องมีอุบายเครื่องออกใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็ตรัสอุบายเครื่องออกตั้งศีลมากำจัดสุขลวงอันนั้นมาลดละเลิกสุขลวงอันนั้น นะด้วยการควบคุมกายวาจาใจไม่ต้องไปทำตามสุขลวงอันนั้น นะใช้ปัญญากำจัดสุขลวงอันนั้น พอใช้ศีลบอกไม่ทำตามแล้วสุขลวงอันนี้จะทำตามพุทธะแต่กิเลสมันจะไม่ยอมน้ำเถียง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 นะไม่ได้แล้ว นะไม่จริงแล้วแต่ไม่เสพแล้วเป็นสุขเนี่ย นะไม่เสพแล้วเป็นสุขเนี่ยนะเสพแล้วเป็นทุกข์เนี่ยไม่จริงหรอก เสพนั่นแหละเป็นสุขไม่เสพนั่นแหละเป็นทุกข์ กิเลสมันก็เอาความจริงมายืนยันเอาอาการออกให้เราเห็นเลยนะโอ้โหถ้าเราไม่มีปัญญาก็ต้องเชื่อมันละว่า เสพเมื่อไหร่เป็นสุขไม่เสพเมื่อไหร่เป็นทุกข์ พุทธะบอกเสพเมื่อไหร่เป็นทุกข์ไม่เสพเมื่อไหร่เป็นสุข <laughs> เถียงกัน <laughs> แต่ใครจะมีปัญญามากกว่ากัน นะก็อยู่ที่ใครละตอนนี้นะจะเอาข้อมูลหลักฐานความจริงมายืนยันกันเปี้ยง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 ใครมันมีข้อมูลมากกว่ากัน <coughs> นะแล้วก็พิจารณาพระพุทธเจ้าก็บอกให้พิจารณาไตรลักษณ์พิจารณาวิปลาสสี่
สุขใจเหลือผีเสื้อขยับปีกบิน โบกโบยบินเหินไปด้วยใจเมตตา ปีกบางๆสดสวยสูงค่า